สวัสดีครับ พบกับผมปีชายเช่นเคยครับ ในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by winwinpool ครับ วันนี้พาทุกท่านมาพบกับการรีวิวตัว heat pump หรือเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ มี ลูกศิษย์นะครับที่มาเรียนสัมมนาชื่อคุณสมพลเนี่ยนะครับจะเอาตัว heat pump ตัวนี้ไป เสนอให้ลูกค้านะครับ ผ่านการสัมมนาแล้วเนี่ยนะครับมีความรู้แล้วนะครับ ต้องเอาความรู้ไปใช้นำเสนอลูกค้าอย่างถูกต้อง นะครับ อาจารย์ก็ยินดีที่จะรีวิวสินค้าให้ นะครับ อย่างถูกหลักวิชาเลยนะครับ เวลาจะไปนำเสนอลูกค้าต้องเสนอให้ถูกหลักวิชานะครับ แล้วเรามาดูกัน heat pump โจทย์สำหรับวันนี้ก็คือว่า heat pump จะเอาไปใช้กับสำหรับสระว่ายน้ำ30 คิวเนี่ย สระ 30 คิวจริงๆมันใช้ได้ตั้งแต่16 กิโลวัตต์นะครับขึ้นไป แต่ตัวนี้จะเสนอตัวใหญ่สุดก่อน เวลาเราเสนองานเนี่ยเสนอตัวที่ดีที่สุดให้ลูกค้าก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นขนาด 24 กิโลวัตต์ ใช้ไฟ single phase 220 โวลต์นะครับ ข้อดีก็คือใช้กับบ้านทุกบ้านได้เลยนะครับไฟ 220 โวลต์ ตัวนี้กินกำลังวัตต์ 24 กิโลวัตต์ maximum นะครับนะเดี๋ยวเรามาดูว่า ตัวนี้ตัวที่เห็นตัวใหญ่ๆแบบอย่างนี้ นะครับสำหรับสระว่ายน้ำ 30 คิวแล้วเนี่ย มันใช้เวลานานเท่าไหร่ ตามสูตรที่เราเรียนกันมาเลยนะครับ สูตรถ้าการหากิโลวัตต์นะครับกิโลวัตต์เท่ากับ 1.16 นะครับคูณองศาที่เพิ่มขึ้น ถ้าเราอยากให้องศามันเพิ่มขึ้นอุณหภูมิเพิ่มขึ้น 1 องศา นะครับก็ใส่เลข 1 ในสูตรนะครับแล้วก็คูณขนาดสระนะครับก็มีหน่วยเป็นคิว 30 คิวก็คือใส่ตัวเลข 30 คิว แล้วก็หารด้วยนะครับ เวลา ที่เราต้องการนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับเราเลือกกิโลวัตต์มาแล้วนะครับ เราจะหา ตัวเวลา แล้วก็เปลี่ยนสูตรเป็นแบบนี้ครับหาเวลาก็คือ T เท่ากับนะครับตัว 1.6 1.16 คูณด้วย 1 องศาที่ต้องเพิ่มขึ้น คูณด้วยขนาดสระแล้วก็หารด้วย 24 กิโลวัตต์ครับที่เราเลือกมา หารออกมาแล้วนะครับ สระ 30Q ของลูกค้าเนี่ยซึ่งเป็นสระ overflow นะครับมันจะใช้เวลานะครับ ที่จะเพิ่มอุณหภูมิขึ้น 1 องศานะครับ ประมาณ นะ 1.5 ชั่วโมง นะครับถ้าสูตรจากการคำนวณเนี่ยก็คือ 1.45 นะครับหรือเราตีไปง่ายๆประมาณ 1.5 ชั่วโมงหรือชั่วโมงครึ่ง นะครับเท่าไหร่ครับก็ประมาณ 90 นาที 90 นาทีจะเพิ่มอุณหภูมิได้ 1 องศานะครับถ้าขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมนู่นนี่นั่นหน่อยเนี่ย ก็ไม่เกิน 2 ชั่วโมงนะครับเอาว่าไม่เกิน 2 ชั่วโมงมันก็จะขึ้นได้ 1 องศาแต่จากคำนวณก็คือ 90 นาทีนะครับจะขึ้น 1 องศานะครับก็ถือว่าเร็วมากนะครับสำหรับ heat pump นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่ามันจะกินค่าไฟเท่าไหร่นะถ้ารุ่น 24 กิโลวัตต์เปิดชั่วโมงครึ่ง เปิดชั่วโมงครึ่ง นะครับมันจะกินไฟเท่าไหร่มันจะกินไฟอยู่ประมาณ ถ้าคำนวณออกมาแล้วก็ประมาณ 35 ยูนิตนะครับ35 ยูนิตก็ประมาณ 155 บาท นะครับอันนี้ประมาณการนะครับค่าไฟก็4 บาทกว่าๆนะครับประมาณ155 บาทต่อการเพิ่มขึ้น 1 องศานะครับกินค่าไฟเท่านี้ถ้าเราอยากได้ 3 องศาก็คูณ 3 เข้ามากับ 155 นี่ครับนี่คือการกินไฟแต่ถามว่าเวลาเราเปิดให้มันได้อุณหภูมิแล้วเนี่ย มันจะเพิ่มขึ้นมันจะอุณหภูมิลดลงอย่างรวดเร็วไหมไม่ ถ้าสมมุติว่ามันขึ้นไปเราอยากได้ 33 องศาใช่ไหมครับมันเพิ่มขึ้นไป มันก็จะอยู่ใกล้เคียงนั้น ถ้ามีการเล่นมีการอุณหภูมิภายนอกมาทำให้มันลงมาเนี่ยมันก็ไม่ได้ลงเยอะ ก็หมายความว่าค่าไฟหลังจากที่มัน heat up ขึ้นไปอุณหภูมิที่มันได้แล้วเนี่ย ถ้ามันได้ตามมาตรฐานมันก็ไม่ทันทำอุณหภูมิเพิ่มขึ้นนะครับมันจะหยุดที่ตรงนั้นจนกว่ามันจะตกลงมานะครับมันถึงจะทำขึ้นไปใหม่ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากได้ 1 องศามันจะใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับรุ่นนี้ แล้วก็กินไฟประมาณ100ใช้ไฟประมาณ155 บาทนะครับก็ถือว่า save นะครับถ้าเทียบกับฮีเตอร์เนี่ยอุ้ยเสียค่าไฟเยอะมาก นะครับอันนี้คือรุ่นใหญ่สุดนะครับ220 โวลต์ นะถามว่าถ้ารุ่นเล็กกว่านี้นะครับ20 กิโลวัตต์ได้ไหม20 กิโลวัตต์ก็ได้แต่มันจะต้องใช้เวลาในการ heat up ขึ้นไป 1 องศานั้นใช้เวลานานกว่านี้นะครับแต่ว่าเสียค่าไฟเท่ากันนะครับถ้าซื้อรุ่น20 กิโลวัตต์ก็เสียค่าไฟเท่ากันในการเพิ่มให้อุณหภูมิขึ้นไป 1 องศา นะครับแต่ว่ามันจะ ช้ากว่าในการที่จะได้ 1 องศาที่เราอยากได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูรุ่นนี้เลยนะครับย้ำที่ 24 กิโลวัตต์ก่อนนะครับถ้าลูกค้าดูว่ามันในการซื้อเครื่องครั้งแรกมันราคามันสูงไปนิดนึงเนี่ย ก็ขยับมา 20มาอยู่ที่ 20 กิโลวัตต์ได้ นะครับถ้าต่ำกว่านี้มันจะช้า 2-3 ชั่วโมงขึ้นประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับถ้าเราใช้รุ่นไม่ถึง 20 กิโลวัตต์เนี่ย มัน 3 ชั่วโมงแต่ถ้าลูกค้ารับได้นะที่ 3 ชั่วโมงก็รับได้ ก็ มารุ่น 18 กิโลวัตต์ก็ได้ แต่วันนี้เราจะคุยรุ่นใหญ่สุดก่อน 24 กิโลวัตต์นะครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราก่อนที่ เราจะมาดูสเปคกันนะครับ โดยรอบแล้วก็ให้ดูด้านข้างเพิ่มเติมครับ ดูสเปคเพิ่มเติมกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคกันเพิ่มเติมนะครับ เรามาดูที่ nameplate ครับรุ่นนี้ครับ 24 กิโลวัตต์นะครับ ตัวนี้ ดู heating capacity นะครับ ตัวนี้ มันจะเริ่มทำงานตั้งแต่นะครับ ตัวนี้ 4.8 กิโลวัตต์นะครับ เวลามันเริ่มตอนแรกเนี่ยนะครับ มันจะเริ่มประมาณ 4.8 กิโลวัตต์ แล้วถ้าช่วงที่มัน heat นะครับทำ heat มากๆเนี่ยสูงสุด maximum เลย 24.4 กิโลวัตต์นะครับ เรามาดูค่า COP นะครับ COP ตัวนี้คือตัวที่บ่งบอกถึงการประหยัดพลังงาน นะครับ มันเริ่มตั้งแต่ 6 จนถึงนะครับ 6 จนถึง 14.8 นะครับตัวนี้ก็ถือว่าประหยัดพลังงานมากนะครับ ตัวนี้นะเดี๋ยวเรามาดูการเพิ่มเติมนะครับ ตัว นะ อุณหภูมิที่ทำได้นะครับ อุณหภูมิ ของแอร์นะครับ คืออากาศเนี่ยนะครับ ตั้งแต่-10นะครับ-10 องศาเซลเซียสจนถึง 43 องศาเซลเซียส หมายความว่าเครื่อง heat pump ตัวนี้นะครับ หน้าหนาวมันก็ทำงานได้นะครับ หน้าร้อนเนี่ย อุณหภูมิดิบนะครับของตัวอากาศที่จะเข้ามาในระบบเนี่ย ถ้าเกิน 43 ไปไม่ได้นะครับ เครื่องก็จะไม่ทำงานนะครับ ตัวนี้อุณหภูมิต้องรักษาอยู่เท่านี้นะครับ ก็คือ ตัว heat pump ตัวนี้ แน่นอนมันก็จะต้อง เวลาติดตั้งเนี่ยมันจะต้องติดตั้งนอกห้องเครื่องนะครับ แต่ว่าต้องมีร่มให้มันนะครับ กระแสที่มันกินนะครับ maximum สูงสุดเลยตัวนี้นะครับ กระแสนะครับอยู่ที่ 21 นะครับ 21 แอมป์ maximum นะครับ ใช้ไฟ 220 โวลต์นะครับ ตัวนี้นะ ให้ดูโดยรอบกันนิดนึงครับ หน้าตาของมันนะครับ ลองดูซินะครับ ตัวนี้นะครับเป็น water inlet น้ำที่มาจากตัว ระบบนะครับ จากปั๊มจากถังกรองเนี่ยนะครับ ก็เข้าด้านล่างนี้ water inlet นะฮะ ตัวนี้ แล้วก็ water outlet นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ ข้างล่างนั้นน้ำมาจากสระจะเป็นน้ำเย็น อันนี้จะกลับเข้าไปในสระก็จะเป็นน้ำอุ่นนะครับ ตัวนี้อุ่นละนะครับ ออกตรงนี้ท่อน้ำอุ่น มาดูอุปกรณ์ที่ให้มาด้วยครับ ตัวนี้นะ ก็จะมีคู่มือนะครับ มีตัว Union นะครับตัวนี้สำหรับต่อไปที่เข้ากับ Input Output นะครับ มีมาให้แบบนี้ครับส่วนตัวนี้นะครับก็คือตัวที่เป็นท่อสำหรับเดน เหมือนน้ำแอร์ครับเหมือนน้ำแอร์ที่เราเปิดเนี่ยก็ต้องมีท่อเดนน้ำถูกต้องไหมครับตัวนี้มันก็จะสวมกับตัวสายอ่อนตัวนี้นะครับต่อที่ตรงไหนนะครับที่ก้นนะครับที่ด้านล่างนะมันจะมีที่ให้เราเสียบตัวสายตัวนี้นะครับ ถ้าเรายกขึ้นนะครับมันจะอยู่ด้านล่างนะครับตัวที่ให้เรา ต่อสายน้ำทิ้งตัวนี้นะครับตัวยูเนียนมีทั้งแบบเป็นเกลียวแล้วก็เป็นแบบสวมท่อแบบนี้นะครับ ถ้าง่ายๆก็เลือกใช้เป็นแบบสวมท่อตัวนี้นะครับ ฝั่งด้านหลังนี้คือตัวฝั่งที่นะครับเป็นตัวทำความร้อนนะครับ อากาศเย็นๆนะครับก็จะออกมาที่ตรงนะครับพัดลมนี้นะครับตัวคอนเดนเซอร์นี้พัดลมอากาศจากตรงนี้เป็นต้นมาเนี่ยก็จะเย็นนะครับ เวลาเราติดตั้งเราสามารถใช้อากาศเย็นๆตัวนี้นะครับ ต่อเป็นห้องที่ต้องการให้อากาศในห้องห้องนั้นเนี่ยเป็นห้องนั่งเล่นก็ได้นะครับที่สำคัญตัว heat pump พวกนี้นะครับเป็น heat pump ที่ ประหยัดพลังงานนะครับไม่กินไฟแล้วก็เสียงเงียบนะครับเป็นอินเวอร์เตอร์ นะครับ Laswim 24 กิโลวัตต์นะครับตัวนี้ราคาประมาณนี้นะครับ รับประกัน 1 ปีครับตัวนี้น่าใช้ครับ จุดต่อไฟฟ้าก็ต่อเข้าตรงนี้นะครับจุดปรับเซตอะไรต่างๆอยู่ที่ตรงนี้ครับใช้ง่ายๆครับ เรามาดูการต่อใช้งาน heat pump นะครับตัวนี้ก็ ปั๊มสูบน้ำจากตัว swimmingpool นะครับเข้าถังกรองก่อนนะครับกรองน้ำให้ใส และลักษณะการต่อวาล์วก็ต่อเป็น inlet outlet แล้วก็มีท่อบายพาสไว้1ท่อวาล์วบายพาสด้วยนะครับ จากนั้นค่อยนะครับ ไปเข้าเครื่องผลิตคลอรีนจากเกลือนะครับหรือเครื่องบำบัดน้ำต่างๆนะครับ อย่าเข้าเครื่องเกลือก่อนค่อยมาเข้า heat pump นะครับ แล้วก็ข้อควรระวังนะครับนี่เลยก็คือ heat pump เขาจะต้องมีพื้นที่นะครับนะด้านหลังนะครับด้านหลังของเขา ผนังติดผนังเนี่ยต้องมีระยะนะครับอย่างน้อย50เซนด้านข้างต้องมีระยะ อย่างน้อย70เซนด้านหน้านะครับตรงพัดลมเนี่ยต้องมีพื้นที่ให้เขา2.50 เมตรนะครับอยู่โล่งๆเขาต้องการอากาศที่ถ่ายเทนะครับ สำหรับลูกศิษย์ลูกหาท่านใดครับที่มีคำถามที่จะเอาคำถามนี้ไปตอบให้ลูกค้าได้อย่างมั่นใจครับก็อย่าลืมที่จะทักเข้ามาสอบถามเข้ามา เดี๋ยวอาจารย์ปรีชาจะช่วยรีวิวสินค้านะครับพร้อมทั้งหลักวิชาการให้หรือลูกค้าท่านใดครับที่ยังไม่ได้เข้ามาเรียน โดยตรงกับอาจารย์ปรีชาก็ยินดีนะครับยินดีให้คำปรึกษาเช่นเคยนะครับติดขัดปัญหาเรื่องอะไรส่งซิกมาด้วยนิดหนึ่งว่าอยากให้อาจารย์ปรีชารีวิวเรื่องนี้พร้อมด้วยหลักวิชานะครับจะได้ใช้งานได้ถูกต้องเวลานำเสนองานต่างๆให้เข้าใจกันก่อนนะครับ ไม่ใช่ไปหลอกกันว่ามันดีเลิศประเสริฐศรีแล้วไปใช้จริงๆแล้วไม่ดีตัวนี้ครับย้ำอีกทีหนึ่ง heat pump 24 กิโลวัตต์นะครับถ้าใช้สำหรับ 30Q นะครับก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งจะเพิ่มได้ 1 องศานะครับย้ำแบบนี้นะครับไม่ได้เร็วกว่านั้นนะครับถ้าเร็วกว่านั้นเนี่ยต้องใช้รุ่นใหญ่มากๆแพง นะครับการทำอุณหภูมิเพิ่มไม่ต้องไปรีบร้อนมากนะครับ ชั่วโมงครึ่งก็ถือว่าระดับสุดยอดแล้วนะครับปกติทั่วไปเนี่ยถ้าไม่อยากซื้อเครื่องแพงก็ประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับ ก็พอได้แต่วันนี้เราต้องการเครื่องดีๆให้ลูกค้าก่อนก็เลยเลือก 24 กิโลวัตต์นะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารด้านสระว่ายน้ำดีๆนะครับทุกเรื่องที่ช่องสระว่ายน้ำพูดได้ by winwinpool ครับวันนี้ผมปรีชาจากลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่ติดตามสวัสดีครับ